เรียนท่านประธาน ท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ และผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผมนายอธิวัฒน์เพิ่มขึ้น
กระผมนายธนกรแก้วอิน
ขอนำเสนอผลงานสร้างสรรค์ทางนาฏยศิลป์พื้นเมือง ชุด ฟ้อนถวยด้ำ
จากพิธีกรรมการบวงสรวงผีป่าหน้าสนามชัย เพื่อขอเข้าป่าจวงผี ในการค้นหาศพนางอั้วในวรรณกรรมอีสานเรื่องขูรูนางอั้ว และพิธีกรรมเกี่ยวกับการบูชาผีป่าเทวดาอารักษ์ เพื่อปกปักรักษาเมื่อยามต้องเดินทางเข้าป่าของชาวอีสาน แม้กระทั่งการขอขมาผีเจ้าที่ หรือแม่ธรณีที่มีการตายอย่างผิดธรรมชาติ หรือการทำอัตวิบากกรรม ก่อนนำศพออกจากพื้นที่นั้นๆ ความสอดคล้องของพิธีกรรมเก่าแก่ดังกล่าว ได้สะท้อนคติชนในมิติที่หลากหลาย เป็นกุศโลบายการสร้างพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เพื่อการรักษาพื้นที่ การพึ่งพาอาศัยเคารพในธรรมชาติ รวมไปถึงความเชื่อเกี่ยวกับบรรพบุรุษที่คงเป็นเสมือนรากแก้ว ให้เป็นที่ยึดเหนี่ยวในสังคมในสมัยก่อน จากวรรณกรรมขูรูนางอั้ว หลังจากที่นางอั้วได้แอบหนีไปกระทำอัตวิบากกรรมในป่าจวงผี การหายตัวไปอย่างไม่ทราบสาเหตุในครั้งนั้น ทำให้ชาวเมืองต้องทำพลีกรรมด้ำ หรือการเลี้ยงผีป่า ผีบ้าน หรือการเลี้ยงผีบรรพบุรุษ หรือผีที่ปกปักรักษาคุ้มครองชาวเมือง เพื่อขอผีในการเดินทางเข้าป่าจวงผี เพื่อออกค้นหาศพตามที่พระอินทร์ได้เนรมิตบอก ซึ่งผู้สร้างสรรค์ผลงานจึงยกเอาความเชื่อเกี่ยวกับพิธีกรรมที่สะท้อนในวรรณกรรมตอนหาหมอโหรมาเสี่ยงทาย ประกอบกับคติชนเกี่ยวกับการบวงสรวงผีป่า เพื่อขอผีป่าปกปักรักษา อำนวยอวยชัยในยามที่ต้องเดินทางเข้าป่า มานำเสนอในรูปแบบของการแสดง ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
น้อมเยอเขายอไหว้ เป่าไปเท่าแทนแต่หุ่นเยอ บัดนี้ได้จีได้ขมาน้อมคา ผีพญาเจ้าใหญ่ผู้อยู่สุภายเยอ ข้อยนี้จีได้มาขับเป่าผีบ้าน ขอทานยะละใด บาดนี้แล้วพวกหมู่ขันสลา ข้อยนี้สิอวยต้อนมาให้ ขอหื้อเจ้านั้นยาวยืนมั่น พันวาสาอย่าได้ลา ก็ลงเด้อ ขอหื้อเจ้าสุขอยู่ล้น สิบนแล้วสมาน้อม ว่าซอยหื้อไป เยอ ขอให้อวยชัยสวัสดีด้วย สิบนพองเอาเคียงผ้ามาไทยเด้อ ข้อยนี้จีได้มาขับเป่าตานถ้วยทานละนบไหว้ น้อมเยอเขายอไหว้ เป่าไปเท่าแทนแต่บุญเยอ